สรุปราคาผักวันนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ แปด บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบห้า บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบหก บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ แปด บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สามสิบ บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบหก บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สิบห้า บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ สิบห้า บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ สองร้อย บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละสามร้อยบาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละสามสิบบาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท ถั่วพูกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถั่วงอกกิโลกรัมละสามสิบบาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละยี่สิบสองบาท บวบงูกิโลกรัมละสามสิบสองบาท บวบหอมกิโลกรัมละสามสิบบาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละยี่สิบบาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละยี่สิบบาท ชะอมกำละสิบห้าบาท ดอกแคกิโลกรัมละเก้าสิบบาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละสิบสี่บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละแปดบาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละหกสิบบาท มะระขี้นกกิโลกรัมละยี่สิบบาท มะระจีนกิโลกรัมละยี่สิบหกบาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละห้าสิบบาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละสี่สิบบาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละยี่สิบหกบาท มะเขือยาวกิโลกรัมละสามสิบบาท มะเขือลายกิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท มะเขือลิงกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละสิบสี่บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ ยี่สิบแปดบาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละแปดสิบบาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละหกสิบสี่บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละสามสิบบาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละสี่สิบสี่บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละสิบสองบาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท แตงกวากลางกิโลกรัมละสิบแปดบาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบหกบาท แตงร้านกิโลกรัมละสิบสี่บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละสิบห้าบาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละหกสิบบาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละสามร้อยบาท ดอกสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละแปดสิบบาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละสิบบาท สายบัวล่อกิโลกรัมละสิบหกบาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละแปดบาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละห้าสิบบาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท แครอทไทยกิโลกรัมละยี่สิบสองบาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละสามสิบบาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละห้าสิบบาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละสี่สิบบาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละแปดสิบบาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ ศูนย์จุดแปด บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งจุดห้า บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สองจุดสาม บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละสองร้อยบาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละห้าสิบบาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละสองร้อยเก้าสิบบาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละสี่สิบบาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละสิบสองบาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบหกบาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละสิบสองบาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละสิบสองบาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละสามสิบบาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบสองถึงสิบห้าบาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบสี่ถึงสิบเจ็ดบาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละยี่สิบถึงยี่สิบสองบาท ถั่วลิสงสดถังละสิบกิโลกรัมละถังละสามร้อยสี่สิบบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละสิบห้าบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละยี่สิบห้าบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละสี่สิบบาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็กสี่ร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์กลางห้าร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่เจ็ดร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละสิบแปดบาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละสามสิบห้าบาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละสี่สิบห้าบาท ต่อไปเป็นรายการ บทวิเคราะห์นะครับ บทวิเคราะห์ เรื่องของ อีกสามเดือนข้างหน้านะครับ เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะกับ การปลูกผักหลายชนิดที่ชอบอากาศเย็นและก็ สามารถ ทนน้ำฝนได้บ้างนะครับ รวมถึงผักที่ต้องการความชื้น ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ผักที่แนะนำให้ปลูกในช่วงนี้ได้แก่นะครับกะหล่ำปลีกะหล่ำดอก ผักกาดขาวปลี ผักกาดหอม ผักชีขึ้นช่าย ถั่วลันเตา และผักอื่นๆที่ชอบอากาศเย็นนะครับ ผักที่แนะนำให้ปลูกนะครับในอีกสามเดือนข้างหน้านะครับ เดือนตุลาคมถึง ธันวาคมนะครับ ผักกินใบที่ชอบอากาศเย็นนะครับ เช่นผักกะหล่ำปลีกะหล่ำดอก ผักกาดขาวปลี ผักกาดหอม ผักชี ผักขึ้นช่าย ปวยเล้งนะครับ ผักกินฝักนะครับ ก็เช่นถั่วลันเตา ผักอื่นๆก็เช่นข้าวโพดหวาน พริก มะเขือเทศ ถ้ามีโรงเรือนนะครับ หรือสามารถ ดูแลเรื่องน้ำได้ดีนะครับ ผักสวนครัวอายุสั้น เช่น ต้นหอม ผักบุ้งจีน กวางตุ้ง ปลูกง่ายขายได้เร็วนะครับ ผักที่ปลูกง่ายก็ถั่วงอก ต้นอ่อนทานตะวัน เห็ดนางฟ้า ปลูกง่ายขายได้เร็วนะครับ ควรศึกษานะครับความต้องการของตลาดในพื้นที่นะครับ เพื่อให้สามารถขายผลผลิตได้ราคาดีนะครับ ข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ ควรจะพิจารณาปัจจัยอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมเช่นสภาพพื้นที่สภาพอากาศในแต่ละวัน และก็ความต้องการของตลาดในพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะนำข้อมูลสถิติของ ผักขึ้นช่ายนะครับ มานำเสนอทุกท่านนะครับ สถิติ ราคาผักขึ้นช่ายย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับถัดมาสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปดบาท กันยายนสองห้าหกเจ็ดสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทตุลาคมสองห้าหกเจ็ดสูงสุดหนึ่งร้อยสิบสองบาท พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทธันวาคม สองห้าหกเจ็ดสูงสุดเจ็ดสิบบาท อ่าเดือนธันวาคมนี้รู้สึกว่าราคาจะตกลงมากนะครับ เมื่อเทียบกับ กรกฎาถึงพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับ ถัดมามกราคมสองห้าหกแปดซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ราคาสูงสุดอยู่ที่หกสิบสองบาท ถัดมากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดสูงสุดห้าสิบบาท มีนาคมสองห้าหกแปดสูงสุดหกสิบเจ็ดบาทมีเมษายนสองห้าหกแปดสูงสุดสี่สิบสองบาท ถัดมาพฤษภาคมสองห้าหกแปดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับเดือนนี้ ราคาของผัก ขึ้นช่ายจะปรับราคาจะปรับสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มิถุนายนสองห้าหกแปด สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามบาทราคาก็เริ่มขยับขึ้นนะครับ ในช่วง พฤษภามิถุนายนนะครับ ของเมื่อปีที่แล้วนะครับราคา ในช่วงกรกฎาถึง ถึงพฤศจิกาในราคาเนี่ยจะสูงขึ้นมากเลยนะครับ นะครับและปีนี้ก็คาดว่านะครับราคา ของผักขึ้นช่ายก็จะปรับราคาสูงขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับเมื่อเทียบ กับเมื่อดูจาก สถิตินะครับ ส่วนปัจจัยอื่นๆก็มีผลนะครับอย่างเช่น ช่วงฤดูกาลนะครับสภาพดินฟ้าอากาศนะครับช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับการเพาะปลูกผักขึ้นช่ายก็คงไม่ง่ายนะครับแล้วก็ จะทำให้ ในช่วงที่ สามารถเนี่ยทำให้สามารถ ขาดแคลนผลผลิตออกสู่ตลาดราคาก็จะปรับสูงขึ้นนะครับ นะครับ ทุกท่านนะครับก็สามารถนำข้อมูลนี้ไป ประกอบการตัดสินใจว่าจะปลูก หรือไม่นะครับหรือจะปลูกในช่วงไหนดีนะครับเพื่อให้ราคาออกสู่ตลาดได้ราคาดีนะครับก็ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ มาฟังกันได้เลยนะครับผมนะครับ หัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับที่ตลาด ค้าส่งตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผักครั้งแรกก็เล่นตลาดบิ๊กเนมเลยครับ ล่อสี่มุมเมืองเลยครับวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ กลางตลาดกลางสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็เอาผักชีนะครับไป สิบแปดกิโลกรัมนะครับเอาไปเอาไปน้อยมากนะครับสิบแปดกิโลกรัมนะครับ ที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะนะครับอยากจะไปดูนะครับไปรู้ไปเห็นนะครับใน เอาไปศึกษานะครับเรื่องของการขายผักนะครับและการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับ ก็อีกอย่างตัวเองนะครับทำสวนคนเดียวก็สามารถ ถอนและก็ มัด กำผักชีได้วันละวันละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับ ก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อนนะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไป ถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดรถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับ ต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับ มาลองขายผักดูครับ แนะนำผมหน่อยนะครับ เขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสำหรับร้านค้า ผัก โดยเปิดรอบต่อไป สิบเก้านาฬิกาให้จอดรถรอ ที่นี่ก่อนนะครับ ระหว่างจอดรอนะครับรถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออก แล้วก็สังเกตเห็นว่า ตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผักไปขายนะครับ หรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆเช่นตลาดไทยเป็นต้น ถามแล้วก็ได้ความว่าเวลา เวลาผักที่ตลาดไหนขาดเขาก็จะ เอาไปหาจากอีกตลาด ก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับมาตัดซื้อผัก กับ รถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลยใส่รถเข็นที่มีพนักงานรับจ้างขนอยู่แล้ว ได้เลย ส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัว ก็หรืออยากเอา เข้าไปขายเองข้างในลาน หรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ สิบเก้านาฬิกา ถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลาน สำหรับรถปิกอัพเสียค่าเข้า สามร้อยห้าสิบบาท ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ รถหกล้อสิบล้อ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับ ระหว่างจอดรอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผัก กันอยู่ตลอด ถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาด แต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาด เขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดู เป็นเช่นนั้นครับ ระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักงานขนผักนั้นรายได้ดีมาก สอบถามน้องเขย ที่ทำงาน ตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละ คือคนขนผัก ซื้อเสื้อวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆหกถึงอ่า หกพันถึงแปดพันบาทนี่แหละครับ จำได้คร่าวๆแล้วเวลาทำงานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับ รายได้ให้กับตลาด วันหนึ่ง ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยบาท แต่ที่รู้ๆเห็นๆคือพวกเขาขนผัก หากขนไกลหน่อยผักเต็มรถ ก็จะได้เที่ยวละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลย ถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่า อาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสามพัน บาทโดยประมาณ โอ้โหนะครับ อาชีพขนผักในตลาดนี้ รายได้ไม่ไม่เบาเลยนะครับ ไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับนะครับ ใครสนใจก็ ลองลองนะครับ ลองลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเลานะครับนะครับ อ่าเป็นคนขนผัก ในตลาดเนี่ยนะครับ รายได้ดีนะครับ รายได้ดีนะครับ จริงๆนะครับ อันนี้เขาเขาคงไม่ได้ไม่ได้โม้ผมก็เคยรู้จักนะครับ ผมลุงชัยนี่แหละนะครับ เคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับ เมื่อหลายปีก่อน นะครับ หลายสิบปีก่อน อ่าเขาก็ทำอยู่หลายปีนะครับนะครับ ก็ มีเงินเก็บนะครับ มาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับ นะครับ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ นะครับ เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองลองนะครับ ลองลองไปไป ไปสืบหาข้อมูลดูนะครับ เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ รายได้ดีเหมือนกันแฮะ ผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขา เออ น่าจะใช่นะครับ ตั้งวันละพันห้าไม่ลงไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ ลงทุนนิดหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเข็นผักได้เลยนะครับ รายได้ตั้งวันละพันกว่าบาทขึ้นนะครับ โอ้ น่าสนใจน่าสนใจ เอามาวกเข้าเรื่องของการขายผักต่อเลยนะครับ มีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคน ถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่า ผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็น เป็นตันขึ้นไป ทำไมผมเอามาสิบแปดกิโลกรัม ก็บอกเหตุผลไปตามที่เกริ่นมาครับ คนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานและก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทำสักทีวันนี้วันนี้ก็เลย ตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิต แล้วก็มาตลาดบิ๊ก เอฟเลย ผมอยากจะเข้าไปดูไปดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขาย ให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสียสามร้อยห้าสิบบาท เข้าไปขาย ค่าน้ำค่าน้ำมันไปกับ กาญจนบุรีตลาดสี่มุมเมืองก็แปดร้อยบาทแล้วล่ะครับ พอได้เวลา สิบเก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ด่านผ่านเข้าด้วยเลย พอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่โบกรถให้เราจอดเข้าช่องจอด ซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลย ผมได้ช่องแคบหน่อยๆ กระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอดกินที่มาหน่อย พอจอดรถได้ก็สังเกตดูพ่อค้าคนอื่นๆเขาทำกันยังไง ก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลย ผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบปูเอาผักชีมาวาง ยังไม่ถึงสองนาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผักรายย่อยมาถามซื้อ เอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขาย ผมก็เช็คราคาขายปลีก และราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเข็นผักมาแล้ว จึงแจ้งราคาไป แม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรก เอาละวะคนขายก็ใหม่คนซื้อก็ใหม่ เขาจึงบอกว่า เขาเพิ่งมาหัดขายวันแรก ขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อน ผ่านไปอีกหนึ่งนาที มีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคา ผมก็แจ้งราคาไป เขาขอลดลงกิโลกรัมละห้าบาท เท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธี เพราะถ้าไม่ขอลดคงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆ ซึ่งผมก็มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆ ก็เลยขายให้ไป เขาเหมาทั้งหมด สิบแปด กิโลกรัม ได้เงินมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท เลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่าถ้าถ้าเราขายผักในรอบนี้ไม่หมด จะทำยังไง เขาก็บอกว่า วนใหม่ คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่ แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจากรอบแรกที่จ่ายไปครับ เขาก็พูดต่อท้ายว่า แต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมดในรอบเดียวทุกครั้ง วันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขาย ผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่า เขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกรัมละสามสิบบาท บ้าง สามสิบห้าบาทบ้าง และเราต้องไปส่งเขาที่สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วย ผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ผลที่ได้ก็คือผมขายได้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ถ้าผมไปทันรอบ สิบเจ็ดนาฬิกา ผมจะขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่คือที่คนขนผักบอก ราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับ สรุปคือผมเสียค่าน้ำมันรถไปแปดร้อย เสียค่าเข้าไปภายในตลาดสามร้อยห้าสิบบาท ก็รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผมขายผักได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ก็คงเหลือเงิน หนึ่งร้อยสิบ บาท ก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับ ก็จบเรื่องราวนะครับของอ่าเกษตรกรท่านนี้นะครับ ที่นำผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับ ก็เป็นมือใหม่หรือว่า หรือว่าอยากไปพิสูจน์นะครับ อยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเออเขาซื้อขายกันยังไงมีระบบมีการเจรจาอ่าต่อรองกันยังไงนะครับ ก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่าเออมันมันพอจะเป็นลู่ทางที่จะของเกษตรกรนะครับ ที่จะนำผักไปขายอ่าส่งยังตลาดใหญ่ๆนะครับ ตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับนะครับ ก็อยากจะรู้นะครับว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทำได้แค่ไหนแค่ไหนนะสรุปก็คือนะครับสรุปก็คือนะครับ จากเนื้อหาจากเรื่องราวที่ท่านนี้เล่ามา ก็คือถ้าเข้าไปขายผักในในช่วงจังหวะ ในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้นนะครับ ในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับ ท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับ ในราคาแพง ก็คือถ้าเข้าไปในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตามที่เขาเล่ามานะครับ เขาก็จะขายผักได้กิโลกรัมละร้อยกว่าบาทขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบนะครับ เขาก็จะมีกำไรสูงมากนะครับ มีกำไรสูงมากนะครับ แต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับ ในรอบเช้ารอบ สิบเจ็ดนาฬิกา เอ้ยไม่ใช่ รอบเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทีนี้พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบรอบเอ่อ สิบเก้านาฬิกานะครับ ทีนี้สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ ในรอบ สิบเก้านาฬิกา ซึ่งน่าจะมีรถขนผักเข้ามาเยอะมากนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ผักนั้นเขาเรียกว่าเข้ามาเยอะมันก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับนะครับ อาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับ เข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับ ราคามันก็จะร่วงลงนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับจน เหลือกิโลกรัมละประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับราวๆประมาณนี้นะครับถ้าใคร ขายได้ถึงแปดสิบก็ก็ดีไปนะครับก็ดีหน่อยนะครับส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละหก ละเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบนี้ก็ ก็ก็แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับนะครับ สรุปแล้วถ้าถ้าจะเอาไปขายเองนะครับถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนำไปขายเองที่ที่ตลาด ตลาดใหญ่ๆตลาดบิ๊กๆตลาดกลางนั่นแหละนะครับ นะครับ ก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเป็นเป็นได้หลายร้อยกิโลกรัมถึงถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับถึงจะคุ้มค่า นะครับ ยิ่งถ้าเรา ปลูก อยู่อยู่ห่างจากตลาดนะครับห่างจากตลาดใหญ่ๆตลาดกลางนะครับหลายกิโลนะครับหลายสิบกิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ย เรายิ่งจะต้องปลูกเยอะๆนะครับปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับเวลาขนไป แต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับ หรือไม่ก็ไปหารับซื้อของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับซื้อผักชนิดอื่นนะครับจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับ บรรทุกเสริมไปด้วยนะครับนะครับ ก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยมันก็ได้ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ